เพิ่งผ่านวัน
ครับ
เกิดมา
เพิ่งผ่านวันเกิดมาครบ
เป็นไงบ้าง
30 ปีบริบูรณ์
โอ้ยเลขสาม
เออ
พูดได้อย่างเต็มปากว่า
แล้ว
เฮ้ย
เลข3
เป็นไงคะคือเลขสามความรู้สึก
เออ
คือจริงๆงานวัน ผมจัดวันที่ 10
อ่า
เป็นงานแบบว่าการกุศลครับ แล้วก็เรียกพี่ๆมูลนิธิกระจกเงามารับของบริจาคแล้วก็เราก็เปิดบัญชีรับเงินสดแล้วก็มอบให้เขาวันนั้นได้ยอดประมาณ140,000กว่า
อืม
เรียกว่าปีนี้มีความพิเศษกว่าปีอื่นๆที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเหตุผลแรกก็คืออายุ 30 เหตุผลที่ 2 คือเราเพิ่งเปิด
อืม
clan เนาะเรามีแฟนคลับเรามี
อืม
clannie เราก็อยากพา clannie มาทำบุญด้วยกัน แล้วก็กิจกรรมวันนั้นก็เหมือนเป็นการ fulfill ตัวเอง เราชอบเตะบอลเราชอบเล่นดนตรีเราก็จัดวันนั้นเลย
เอออ่ะแล้วใครมาเตะบอลกับเราในงาน
แฟนคลับกี่คน
โอ้โห เยอะมากมี
แสดงว่าเยอะจริงนะเยอะ
โซ
ไม่รู้
แล้วผมได้ไงอะ
เออ
แคร์แก๊ป ริว
ทั้งช่องไหม
เต้ ตีพี่ยูโดโอ้โหเยอะเยอะมาก
อ๋อ
เอามายาวกไว้ก่อน
ครับมายามกมายามกมายามกไม่ใช่ดิ
เออ
เออ
รอลือ
เออ
แล้ว
ถือว่ามันเป็นงานวันเกิดที่สนองนี้ตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
เออ
สนองให้ตัวเอง
แฟนคลับประมาณกี่คนครับวันนั้น
ประมาณ100 กว่าครับผมประมาณ 100
อืม
ถือเป็นการรวมตัวแฟนคลับเยอะที่สุดเลยไหมครับ
กว่า ไม่ครับตอนแฟนมีเยอะกว่าตอนนั้นด้วยที่แบบสนามบอลเดินทางยากแล้วก็แบบน้ำท่วมก็เลยแบบบางคนก็อาจจะแบบเดินทาง
เออ
แฟนคลับเปย์เยอะไหมคะตอนนั้น
ก็ต้องภูมิใจไงพี่แจ๊ค
เยอะเยอะผมเกรงใจมากเลยจริงๆคือ ตั้งใจอยากจะจัดงานนั้นนะเพื่อขอบคุณพวกเขาที่แบบทั้งปีเขาซื้อของอะไรมาให้ตลอดมาทุกงานมีตมาอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็เลยแบบว่าเป็นงานแบบอยากให้ทุกคนมาเจอกันเข้าฟรีเลยแล้ว
อืม
อ่า
ผมก็แบบ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย
ลงทุนเอง
ใช่ใช่อยากแบบ
อ๋อ
จัดกิจกรรมให้พวกเขาด้วยแล้วก็สนองนี้ตัวเองด้วย
อืม
แล้วเราเขาเปย์กลับเรายังไง
ก็ให้ของขวัญครับมันมีงานสองงานติดกันก็จะมีบางส่วนเขาให้ผมแล้ววันที่
เออ
4แล้ววันที่ 10เขาก็จะเอามาให้อีกบางส่วนก็รู้สึก
อ่า
ถ้าคิดเป็นตัวเลขนี่แบบว่าเจ็ดหลักเลยไหมคะที่เป็นแฟนเปย์
เจ็ดหลักนี่เท่าไหร่ครับพี่
ล้านล้านล้าน
ล้านหลักล้านหลักล้าน
อ๋อไม่
ล้าน
น่าจะไม่ขนาดนั้น
อ่า แต่
ภูมิใจไหมคะถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่แบบมันพิเศษเพราะว่าแฟนคลับเยอะขึ้นเลย
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจตรงที่แบบเราสามารถรวมตังค์รวม
เดินหน้าหน่อย
เออ
คนมาทำบุญกันได้แบบเยอะขนาดเป็นการทำบุญที่แบบ คนเยอะที่สุดที่ผมเคยทำแล้วกัน
อืมอืมอืม
ครับทำกับคนเยอะที่สุดที่เคยทำ
ไหนว่านอกจากนี้แล้วจะมีความพิเศษ photobook
ใช่ครับก็คือเป็น photobook ที่แบบเล่มแรกจริงๆเลยแล้วก็ มีโอกาสได้คุยกับพี่ไม้พี่ไม้เขาเป็นช่างภาพของ photobook เล่มนี้เราก็คุยกันว่าอยากถ่ายมาเป็น mood ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้มีโอกาสแบบ เสนอเราชอบ
อืม
mood แบบนี้ชอบแบบฟิล์มชอบแบบ dark dark มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณกี่ลุคคะ
ก็ได้ โอ้โหเยอะ
เออ
มีบางแม่ spoil ไปแล้วในทวิตเตอร์น่าจะเห็นบ้างแล้วครับน่าจะประมาณแบบโอ้โหหลัก90 ลุคได้เลยแล้วก็ location ก็ไม่เหมือนกัน
เอออันนี้คือการ pre-order
ทำไมที่ไหน
ใช่ครับ
เออมันเรียบร้อยอะไรไงจะออกมาเมื่อไหร่ฮะ
ก็จะมีสุ่ม 200 คนครับจะได้อ๋อมี 50 คนแรกประกาศไปแล้ว คือคนที่ซื้อไวที่สุด
อืม
แล้วอีกที่เหลือ 150 คนจะสุ่มเข้ามามีสิทธิ์ fansign ครับ
อืม
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าโคซี่
Cozy Day มันได้มาจากการถ่ายวันที่ 2 ผมถ่าย photobook 2วัน วันแรกถ่ายในสตูครับ วันที่ 2 ถ่ายแบบในบ้านก็จะย้ายมุมไปเรื่อยๆ แล้วมันให้บรรยากาศแบบรู้สึกอบอุ่นเหมือนเราแบบอยู่บ้านแล้วพาทุกคนแบบพาไปดูมุมครัวนะ
อืม
มุมห้องแต่งตัวมุมเราทำงานอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าชอบคำว่า cozy อยู่แล้วด้วย แล้ววันนั้นก็แบบฝนก็นิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับชื่อนี้
มันจะ
ดีไซน์เอง
มีลุคที่ทำให้แบบแฟนๆวู
ว้าว
้อย่างนี้ไหมคะโอ้
มีห้องน้ำ
โห
จริง
โอ้
เธอไปทำอะไรในห้องน้ำ
อาบน้ำ
โอ้
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็มีที่นอน
โอ
เธอ
คือยังไง
้
photobook ในห้องน้ำอาบน้ำคือเธอไปทำท่าอาบน้ำในห้องน้ำ
อยากรู้ใช่ไหมพี่โซ
เออ
ซื้อ
ฉัน F เลย
F เลย
ฉันอยากดูภาพ
เข้าเลยครับ เว็บไซต์ jobbiijob.com ครับ เข้า pre-order
เออ
เออ
กันได้ นี่เป็นไงขายของเก่งไหม
เออ
แสดงว่าจะได้เห็นแบบว่าซิกแพคของคุณจ๊อบใน photobook เหรอคะ
ไม่รู้ต้องไปซื้อ
เออตอนนี้ใกล้หมดหรือยังคะหรือยังไง
อะไรไง ตอนนี้สิทธิ์เดี๋ยวจะประกาศว่าครบวันที่ 22ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า
ผมไม่ค่อยชัวร์เรื่องวันต้องถามว่าวิ่งยังไง
10 ถึง 18ป่ะ pre-order ถึง 18ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
เออ pre-order ถึง18
ใช่ครับ แต่ประกาศ
เออ อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
รายชื่อ
pre-order ถึง 18
ครับผม pre-order ได้ถึงวันที่ 18 กันยายนครับผมเมื่อ
เออ
เออ
กี้ตัดออกนะพี่นะเมื่อกี้ย้อนไปเลยครับผม
เออ
ก็สามารถ pre-order ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 กันยายนครับ
อ่าโอเค
อ่า โอเคค่ะไม่ได้ทำ
ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมเธอปีเนี้ย
เออกำลังจะถาม